นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ สามพันแปดสิบเก้า ปล่อย จินดงคุณสุภาพเป็นเพราะคุณฝึกเต่าศักดิ์สิทธิ์และทำให้มันนิ่งเฉย เมื่อนั้นฉันจึงมีโอกาสช่วยได้ เฉินผิงกล่าวอย่างถ่อมตัว ข้าไม่นึกเลยจริงๆว่านักบวชระดับห้าที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์จะสามารถเลี้ยงเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่ขนาดนี้ให้เชื่องได้ถ้าเป็นเช่นนั้นใบหน้าของชายชราอย่างข้าจะเป็นเช่นไร ผีเฒ่าแห่งภูเขาปีศาจพูด จากนั้นก็กระโดดขึ้นและตบเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเลี้ยงไว้อย่างแผ่วเบา เจ้าเป็นอิสระแล้วออกไปเร็ว ผีเฒ่าแห่งภูตผีปีศาจปล่อยเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเลี้ยงไว้จริงๆในความคิดของเขา แม้แต่พระสงฆ์ตัวเล็กอย่างเฉินผิงก็สามารถเลี้ยงเต่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เช่นนี้ให้เชื่องได้ ในฐานะผู้อาวุโสปีศาจแห่งภูเขาปีศาจ การฝึกเต่าศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาตัวนี้จะทำให้ใบหน้าของเขาเจ็บปวด ดังนั้นเขาจึงปล่อยเต่าศักดิ์สิทธิ์ไปตามต้องการ เมื่อเห็นว่าผีเฒ่าแห่งภูเขาปีศาจปล่อยเต่าศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์จำนวนมากรู้สึกเป็นทุกข์คุณรู้ไหมหลายคนไม่สามารถแม้แต่จะเชื่องเต่าศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปได้ คงจะดีมากหากมอบสิ่งนี้ให้พวกเขา และใบหน้าของย่ายเฟิงชิงก็มืดมนและน่ากลัวมากในเวลานี้ เขามองไปที่เต่าศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยโดยผีเฒ่าแห่งภูเขาปีศาจและรู้สึกเสียใจในใจ ในตอนนั้นผีเฒ่าแห่งภูเขาปีศาจเสนอให้เขาเสมอแต่เขาไม่ต้องการมัน ไม่เป็นไรตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้ว นอกจากนี้ยังมีเต่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ มันไม่ได้ถูกฝึกโดยรองหัวหน้าของพันธมิตรผนึกอสูรแต่ถูกฝึกโดยเฉินผิงนักบวชระดับห้าซึ่งเป็นความอัปยศ ผู้คนจำนวนมากกำลังดูอยู่และเขายังพูดเรื่องไร้สาระโดยบอกว่าเฉินผิงถูกโยนลงทะเลใน ยี่สิบ วินาที ตอนนี้เฉินผิงไม่เพียงแต่ไม่ถูกโยนลงทะเลเท่านั้น แต่ยังทำให้เต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่เชื่องอีกด้วย มันเหมือนเป็นการตบหน้า เฉินผิงและจินดงขึ้นเรือวิญญาณด้วยกัน และหญิงสาวที่ติดตามจินดงก็วิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พี่ครับไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ผมกลัวแทบตาย สาวบอกหนักใจ น้องสาวฉันบอกไปแล้วว่าฉันสบายดี จินดงยิ้มเบาๆแล้วชี้ไปที่เฉินผิงแล้วพูดว่า นี่คือพี่ชายเฉินผิงคุณเห็นเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ใช่ สำหรับเขาฉันเกรงว่าฉันจะไม่รู้ว่าต้องตามไปที่ไหน เต่าศักดิ์สิทธิ์หมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกสาวลูโอไซขอบคุณคุณเฉิน หญิงสาวคำนับเฉินผิงอย่างสุภาพ คุณหลัวคุณสุภาพเกินไป เฉินผิงพูดอย่างเร่งรีบแม้ว่าสองคนนี้จะเป็นผู้ปลูกฝังปีศาจแต่พวกเขาก็สุภาพและสุภาพมากซึ่งทำให้หัวใจของเฉินผิงสะเทือนใจ น้องสาวตอนนี้เรามีเต่าศักดิ์สิทธิ์แล้วเราสามารถออกจากเรือวิญญาณนี้และว่ายน้ำในทะเลหมึกนี้ได้ด้วยตัวเองจินดงพูดกับลูโอไซอืมลูโอไซยิ้มและพยักหน้า คุณต้องการออกจากเรือวิญญาณหรือไม่แม้ว่าจะมีเต่าศักดิ์สิทธิ์แต่คุณก็สามารถข้ามทะเลหมึกได้แต่ท้ายที่สุดมันไม่ปลอดภัยเท่ากับเรือวิญญาณลำนี้นอกจากนี้ บนหลังเต่าศักดิ์สิทธิ์ยังยากที่จะถูกลมและแสงแดดทำไมคุณถึงต้องการออกจากเรือจิตวิญญาณนี้เฉินผิงอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเมื่อเขาเห็นว่าจินดงและลูโอไซกำลังจะจากไปในเต่าศักดิ์สิทธิ์ ที่เฉินแม้ว่าเรือวิญญาณลำนี้จะปลอดภัยและสะดวกสบายแต่ก็ไม่เหมาะสำหรับเราสองคนฉันไม่คิดว่าฉันจะบอกคุณแต่คุณรู้เหตุผลไหมจินดงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ เฉินผิงหยุดพูดเขารู้เหตุผลแล้วทั้งสองคนเป็นผู้บ่มเพาะปีศาจและบนเรือวิญญาณลำนี้มีปรมาจารย์จำนวนมากหากหนึ่งในนั้นประมาทและไม่ซ่อนออร่าให้ดีคงจะลำบากหากพวกเขาถูกค้นพบ จินดงขอให้ลูโอไซกระโดดขึ้นหลังเต่าศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเดินตามเฉินผิงและพูดว่าพี่ชายเฉินหากเราถูกกำหนดให้พบกันอีกครั้งแต่ฉันขอแนะนำคุณเช่นกันคุณควรออกจากยานวิญญาณลำนี้โดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นจะเป็นอันตรายหลังจากพูดจบจินดงก็กระโดดขึ้นไปบนเต่าศักดิ์สิทธิ์โบกมือไล่ตามเฉินผิงจากนั้นทั้งสองก็จากไปบนเต่าศักดิ์สิทธิ์ เฉินผิงมองไปที่พวกเขาสองคนเขารู้ว่าจินดงหมายถึงอะไรและพวกเขาสองคนต้องถือว่าตัวเองเป็นผู้ปลูกฝังปีศาจ ท้ายที่สุดแล้วเฉินผิงก็มีออร่าปีศาจอยู่ในตัวเขาด้วยพี่ชายคุณยอดเยี่ยมมาก อัญญประกาศคู่ในเวลานี้เกาฉีหลันและจีหยุนเดินเข้ามาเกาฉีหลันพุ่งตัวตรงไปที่เฉินผิงและจูบที่แก้มของเฉินผิงขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สามพันเก้าสิบ เต่าโง่ เมื่อโจไท่เห็นสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะอิจฉาและพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของคุณจะดีจริงๆเฉินผิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้จากนั้นมองไปที่เกาฉีหลันและจีหยุนและพูดว่า เราจะไม่ใช้เรือวิญญาณลำนี้เราจะไปที่เต่าศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเพื่อที่เราจะได้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นเหตุผลที่เฉินผิงต้องการออกจากเกาะศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะเขาต้องการเยี่ยมชมเกาะเล็กๆนั้น ถ้าเขาได้ผจญภัยบนเกาะเล็กๆก็คงจะดี เอาล่ะฉันอยากนั่งบนเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ด้วยมันต้องเจ๋งมากแน่ๆเกาฉีหลันปรบมืออย่างตื่นเต้นเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ตัวใหญ่มากมันมากเกินพอให้พวกมันสามคนนั่ง ขอฉันนั่งด้วยได้ไหมโจไท่เห็นดังนั้นก็รีบถามทันที นอกจากนี้เขายังต้องการที่จะนั่งบนเต่าศักดิ์สิทธิ์และเขาไม่ต้องการแยกจากเกาฉีหลัน ท้ายที่สุดเกาฉีหลันจากไปก่อนที่เขาจะรับมือได้เขาจะไม่ต้องสูญเสียครั้งใหญ่เพื่อให้ได้ตั๋วเรือสำหรับเกาฉีหลันเขาฆ่าลูกน้องสามคนไม่ได้เกาฉีหลันปฏิเสธโดยตรง คุณเกาคุณโจไท่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเกาฉีหลันจะปฏิเสธเขาอย่าแม้แต่จะคิดถึงมิสเกามิสเกามีชื่อเสียงอยู่แล้วเมื่อเห็นสิ่งนี้จีหยุนมองไปที่โจไท่ด้วยใบหน้าเย้ยหยัน ดอกไม้ชื่อดังมีเจ้าของแล้วใครคือแฟนของมิสเกาโจไท่ขมวดคิ้วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแต่เมื่อเขาพูดจบเมื่อมองไปที่วิธีที่เกาฉีหลันและเฉินผิงกอดกันเขาก็เข้าใจในทันที แกโกหกฉันแกไม่ใช่พี่น้องกันบัดซบใบหน้าของโจไท่เต็มไปด้วยความโกรธและออร่าจากร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาทันที เฉินผิงดึงเกาฉีหลันไว้ข้างหลังเขาและร่างกายของเขาก็หายใจไม่ออกทันทีและเขาก็ติดตามโจไท่เพื่อต่อสู้ เมื่อเห็นว่าโจไท่และเฉินผิงกำลังจะต่อสู้กันพระสงฆ์จำนวนมากจึงมารวมตัวกัน คุณกล้ามากคุณกล้าทำอะไรบนเรือวิญญาณไหมในตอนที่โจไท่กำลังจะเคลื่อนไหวชายในชุดคลุมซุบซิบหลายคนก็เข้ามาอย่างอุกอาจ นี่คือเจ้าหน้าที่บนเรือวิญญาณเรือวิญญาณมีข้อบังคับและไม่อนุญาตให้ทำอะไรบนเรือ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่กำลังมาโจไท่ก็ดับรัศมีของเขาจ้องมองไปที่เฉินผิงและพูดว่าคุณรอรอจนกว่าคุณจะลงจอดฉันจะทำให้เธอดูดี เมื่อเราขึ้นฝั่งคุณจะหาเราไม่เจอเราจะไปทันทีกับเต่าศักดิ์สิทธิ์ จีหยุนพูดด้วยความเย้ยหยัน เหตุผลที่เขากล้าประลองกับโจไท่ในตอนนี้ก็เพราะพวกเขาจะหยุดยึดเรือวิญญาณในเร็วๆนี้และไม่จำเป็นต้องซ่อนโจไท่เมื่อโจไท่ได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเฉินผิงและคนอื่นๆกำลังจะกระโดดขึ้นไปบนเต่าศักดิ์สิทธิ์เรือวิญญาณทั้งลำก็สั่นทันทีจากนั้นพวกเขาก็เห็นเต่าศักดิ์สิทธิ์หลายสิบตัวห่อหุ้มเรือวิญญาณและเคลื่อนไปข้างหน้าอีกครั้ง เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าหน้าที่บนเรือวิญญาณก็สวดสูตรเวทมนต์ต่อไปและเรือวิญญาณก็เปล่งแสงออกมาแต่พวกเขาก็หยุดไม่ได้และด้านหน้าของเรือวิญญาณก็คือมังกรตัวใหญ่ที่กำลังดูดน้ำอย่างน่าพิศวง ทุกคนรู้ว่ามังกรดูดน้ำของคุณเกิดจากพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่หากเรือวิญญาณลำนี้พุ่งเข้าใส่พายุทอร์นาโดมันจะต้องแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างแน่นอน คราวนี้ทุกคนตื่นตระหนกและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดเรือวิญญาณแต่ก็ไม่ได้ผลเลย เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินผิงจึงพาเกาฉีหลันและจีหยุนกระโดดขึ้นหลังเต่าศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงพายุทอร์นาโด แต่เต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของเฉินผิงและว่ายเข้าหาพายุทอร์นาโดอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าพายุทอร์นาโดใกล้เข้ามาเรื่อยๆแววตาของทุกคนก็เต็มไปด้วยความกลัว ดูนั่นอะไรน่ะมีคนชี้ไปทางพายุทอร์นาโดและตะโกนทันที ทุกคนรีบมองดูและพบว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ว่ายไปที่ใจกลางของพายุทอร์นาโดในขณะนี้และร่างที่ใหญ่โตของมันถูกพายุทอร์นาโดพัดพาออกไปจากทะเลมุ่งหน้าไปยังเมฆสีดำกลางอากาศนี่คือเต่าศักดิ์สิทธิ์อะไร ไม่ใช่ว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์ได้พัฒนาความฉลาดของมันเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่แบบนี้ควรจะฉลาดกว่ามนุษย์ทำไมมันถึงว่ายเข้าไปในพายุทอร์นาโดด้วยความคิดริเริ่มของมันเอง เต่าศักดิ์สิทธิ์ที่ยากจะเชื่องได้หายไปแล้วหลายคนกำลังพูดคุยกันและบางคนมองที่เฉินผิงอย่างสมเพชขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สามพันเก้าสิบเอ็ด อาจารย์เต่าศักดิ์สิทธิ์มันไม่ง่ายเลยที่จะเลี้ยงเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่เช่นนี้ให้เชื่องได้หลังจากทำให้มันเชื่องมันก็ถูกพายุทอร์นาโดพัดไป เฉินผิงก็แปลกเช่นกันเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเต่าศักดิ์สิทธิ์จึงยืนกรานว่ายเข้าหาพายุทอร์นาโดทนที่จะเชื่อฟังคำสั่งของเขา หยุดตะโกนตอนนี้เรือวิญญาณกำลังมุ่งหน้าไปตามทิศทางของพายุทอร์นาโดเราต้องเปลี่ยนเส้นทางเรือวิญญาณหรือหยุดมันตอนนี้เราต้องการใครสักคนเพื่อดึงดูดเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น อย่าให้เต่าศักดิ์สิทธิ์ควบคุมเรือวิญญาณหากเรือวิญญาณเข้าสู่พื้นที่พายุทอร์นาโดพวกเราจะไม่มีใครรอดชีวิตในทะเลหมึกอันกว้างใหญ่นี้ในเวลานี้เย่เฟิงชิงพูดเสียงดัง หลังจากที่ทุกคนได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาหยุดพูดแต่ไม่มีใครกระโดดลงจากเรือวิญญาณเพื่อดึงดูดเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ท้ายที่สุดไม่มีใครรู้ว่ามีอันตรายอะไรบ้าง เหมือนกับการอุทิศตนแบบไม่เห็นแก่ตัวแบบนี้ ฉันเกรงว่าในเรือทั้งลำนี้มีพระไม่มากนัก พวกเขามาที่โม่ไห่เพียงเพื่อตามล่าหาสมบัติ เพื่อดูว่าพวกเขาจะเจอโอกาสอะไรบ้าง ไม่มีใครยอมเสี่ยงเพื่อคนที่ไม่ต้องการ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครเคลื่อนไหว ย่ายเฟิงชิงก็ขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขารู้สึกสงสารพระสงฆ์เหล่านี้ เขากลัวว่าเขาจะตกอยู่ในอันตราย นอกจากนี้ เรือวิญญาณนี้ยังมีค่ามาก หากมันถูกทำลายโดยพายุทอร์นาโดมันจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อเห็นว่าเรือวิญญาณเข้าใกล้พายุทอร์นาโดมากขึ้นเรื่อยๆก็ไม่มีใครลุกขึ้นยืน เฉินผิงชำเลืองมองไปที่เกาฉีหลันและจีหยุนที่อยู่ข้างๆเขาและทันใดนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าฉันจะมาฉันจะดึงดูดเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นออกไปคุณรีบเปลี่ยนทาง เหตุผลที่เฉินผิงยืนขึ้นไม่ใช่พระมารดาเขาแค่ไม่ต้องการเห็นเกาฉีหลันตกอยู่ในอันตราย เมื่อเห็นเฉินผิงยืนอยู่พระจำนวนมากต่างก็มองเขาด้วยความชื่นชม แค่ตัวคุณเองคุณดึงดูดเต่าศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากได้อย่างไร เมื่อเห็นเฉินผิงยืนขึ้นย่ายเฟิงชิงก็ถามขึ้น ไม่ต้องห่วงฉันมีวิธีของฉันเฉินผิงรู้ว่าพลังมังกรของเขาคืออาวุธวิเศษที่จะยับยั้งเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ในเวลานั้นเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่นั้นดื้อรั้นมาก แต่หลังจากที่เฉินผิงใช้พลังของมังกร เขาก็ซื่อสัตย์ในทันที เพียงแค่ว่าต่อหน้าผู้คนมากมาย เฉินผิงกลัวว่าคนจำนวนมากจะรู้จักตัวตนของเขาเมื่อเขาใช้พลังของมังกรแต่สิ่งต่างๆตึงเครียดและฉันไม่สามารถควบคุมได้มากนัก เฉินผิงฉันจะไปกับคุณ เมื่อเห็นเฉินผิงยืนอยู่ข้างนอก เกาฉีหลันก็พูดด้วยสีหน้าเป็นกังวล คุณไม่ต้องการไปแค่อยู่ในเรือวิญญาณแล้วฉันจะไม่เป็นไร เฉินผิงยิ้มเล็กน้อย แต่เมื่อเฉินผิงกำลังจะกระโดดลงจากเรือวิญญาณเพื่อดึงดูดเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำมืดก็สว่างขึ้นทันที พายุทอร์นาโดที่โหมกระหน่ำก็หายไปอย่างช้าๆ และในไม่ช้าก็ไร้ร่องรอย ความสงบกลับคืนมาในทะเลหมึกและเต่าศักดิ์สิทธิ์หลายสิบตัวยังคงนำเรือวิญญาณไปข้างหน้า แต่ไม่มีใครรู้ว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะพาเรือวิญญาณไปที่ใด ดูสิเต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่อยู่บนท้องฟ้า ทุกคนเงยหน้าขึ้นและพบว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งพุ่งเข้าสู่พายุทอร์นาโดกำลังลอยอยู่ในอากาศแล้วค่อยๆตกลงไปในทะเลหมึกและว่ายไปทางเรือวิญญาณอย่างรวดเร็ว และในปากของเต่าศักดิ์สิทธิ์นั้นมีลูกปัดพร่างพราวส่องแสงเจิดจ้าและแสงที่ส่องผ่านเข้ามาแม้แต่น้ำทะเลสีเข้มก็สว่าง อะไรอยู่ในปากเต่าศักดิ์สิทธิ์มันสว่างขนาดนี้คงไม่ใช่สมบัติใช่ไหม มันต้องเป็นสมบัติแน่ๆฉันเคยได้ยินชื่อเจ้านายของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนานมาแล้ว ฉันไม่ได้คาดคิดว่าเต่าศักดิ์สิทธิ์จะพุ่งเข้าไปในพายุทอร์นาโดเพื่อล่าสมบัติพระสงฆ์จำนวนมากมองไปที่เต่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่และอดไม่ได้ที่จะแสดงความอิจฉา เย่เฟิงชิงและผีเฒ่าแห่งภูเขาปีศาจขมวดคิ้วเล็กน้อยมองไปที่สิ่งที่อยู่ในปากของเต่าศักดิ์สิทธิ์ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโลภ หลังจากที่เต่าศักดิ์สิทธิ์ว่ายเข้าใกล้เรือวิญญาณเพียงลมหายใจเดียวลูกปัดสดใสก็บินเข้าหาเฉินผิงเฉินผิงจับมันและพบว่าลูกปัดนั้นไม่ใหญ่นักแต่มันหนักมากและดูเหมือนมีลมกระโชกแรงมาจากข้างในลูกปัดขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ